รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมโรเซฟทวิจิตรครับ กับรายการบาฮาซาอินโดนีเซีย รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศอินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนของเรานะครับ ดังนั้นหากเราสามารถสื่อสารในภาษาอินโดนีเซียแล้ว เราจะสามารถมีเพื่อนได้เกือบถึงครึ่งหนึ่งของอาเซียนเลยทีเดียว และนอกจากเราจะสื่อสารกับชาวอินโดนีเซียแล้ว ภาษานี้นะครับยังสามารถใช้สื่อสารกันได้อีกกับประเทศมาเลเซีย ประเทศบรูไนและประเทศสิงคโปร์อีกด้วยครับ ดังนั้นภายใต้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC นะครับ เราลองมาดูว่าหากเราจะสนทนาในเรื่องของความหมายของอาเซียนแล้ว เราจะสนทนาว่าอย่างไรบ้าง ติดตามชมกันครับ ประโยคที่1นะครับ Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. ประโยคนี้เป็นการทักทายครับ แปลว่าสวัสดีตอนเช้าครับ ประโยคต่อไปนะครับ Saya ada pertanyaan. Saya ada pertanyaan. Saya ada pertanyaan. ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามครับ บอกว่าฉันมีคำถามนะครับ ประโยคต่อไปครับ Pertanyaan apa? Pertanyaan apa? Pertanyaan apa? คำถามอะไร ประโยคต่อไปครับ Saya mau tanya. Saya mau tanya. Saya mau tanya. ฉันต้องการถามว่า Apa itu ASEAN? Apakah Anda tahu? Apa itu ASEAN? Apakah Anda tahu? ประโยคนี้ประกอบไปด้วย2ประโยคนะครับ ประโยคแรกคืออะไรคือคำว่าอาเซียน หรืออะไรคือความหมายของคำว่าอาเซียนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งประโยคก็คือ คุณรู้หรือไม่ คุณรู้หรือไม่นะครับ ประโยคต่อไปครับ Ya, saya tahu.
Ya, saya tahu. Ya, saya tahu. ประโยคนี้นะครับประกอบไปด้วยคำว่า ya ซึ่งแปลว่าใช่ แปลว่าครับ แปลว่าค่ะก็ได้นะครับ อีกคำหนึ่งก็คือ saya tahu นะครับ มีความหมายว่า ฉันรู้ ฉันทราบ ผมรู้ ผมทราบครับ ประโยคต่อไปนะครับ ASEAN adalah perhimpunan bangsa-bangsa Asia Tenggara atau Perbara. มาฟังช้าๆอีกครั้งนะครับ ASEAN adalah perhimpunan bangsa-bangsa Asia Tenggara atau Perbara. ความหมายนะครับ อาเซียนคือประชาคมประชาชาติแห่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ประโยคต่อไปนะครับ ASEAN beranggotakan 10 negara di Asia Tenggara. ASEAN beranggotakan 10 negara di Asia Tenggara. ประโยคนี้มีความหมายว่าอาเซียนประกอบไปด้วยสมาชิก 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์กันนะครับ คำศัพท์คำแรกนะครับ Selamat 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 คำนี้แปลว่าสวัสดี แปลว่าสุขสันต์ หรือแปลว่าปลอดภัยก็ได้ครับ คำต่อไปนะครับ Pagi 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 คำนี้มีความหมายว่าช่วงเช้าหรือตอนเช้าก็ได้ครับ ฉะนั้นเมื่อเอามารวมกันก็จะได้ประโยคที่ว่า Selamat pagi Selamat pagi เป็นคำทักทายนะครับ แปลว่าอรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้านั่นเองครับ คำต่อไปครับ Saya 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 คำว่า saya นะครับ มีความหมายว่าผม มีความหมายว่าฉันก็ได้นะครับ แทนตัวผู้พูดนะครับ เป็นสรรพนามบุรุษที่1คำต่อไปครับ Ada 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 มีความหมายว่ามีครับ คำต่อไปนะครับ Pertanyaan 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 คำนี้มีความหมายว่าคำถามครับ ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า tanya คำต่อไปครับ Apa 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 คำนี้อาจจะเจอในรูปของ Apakah จะมีความหมายว่าอะไร หรือมีความหมายว่าหรือไม่ก็ได้นะครับ คำต่อไปครับ Mau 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 คำนี้มีความหมายว่าต้องการครับ คำต่อไปนะครับ Itu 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 คำนี้มีความหมายว่านั่น หรือมีความหมายว่านั้นก็ได้นะครับ คำต่อไปนะครับ อาเซียน อาเซียน คำนี้นะครับน่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะเป็นคำยืมจากภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อของคำว่าประชาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับ คำต่อไปครับ Anda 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 คำนี้แปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอก็ได้นะครับแทนคนที่เราคุยด้วยนะครับคำต่อไปครับ Tahu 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 มีความหมายว่ารู้ครับหรือทราบก็ได้ครับคำต่อไปนะครับ Ya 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 คำนี้เป็นคำตอบรับนะครับแปลว่าใช่ครับใช่ค่ะก็ได้นะครับคำต่อไปครับ Adalah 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 คำนี้มีความหมายว่าคือครับคำต่อไปครับ Perhimpunan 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 นะครับคำนี้มีความหมายว่าประชาคมก็ได้มีความหมายว่าสมาคมก็ได้หรือมีความหมายว่าชมรมก็ได้นะครับคำต่อไปนะครับ Bangsa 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 คำนี้มีความหมายว่าชาติหรือหลายๆชาติหลายๆประเทศครับเป็นพหูพจน์ของคำว่า bangsa ที่มีความหมายว่าชาติหรือประเทศนั่นเองครับ คำต่อไปนะครับ Asia Tenggara Asia Tenggara Asia Tenggara คำนี้มีความหมายว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ คำต่อไปนะครับ Atau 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 คำนี้มีความหมายว่าหรือครับ คำต่อไปนะครับ Perbara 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 คำนี้เป็นตัวย่อของคำว่าอาเซียนในภาษาอินโดนีเซียครับ คำต่อไปครับ Beranggotakan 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 แปลว่ามีสมาชิกหรือประกอบไปด้วยสมาชิกครับ คำต่อไปครับ Sepuluh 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 คำนี้มีความหมายว่า10ครับคำต่อไปครับ Negara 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 คำนี้แปลว่าประเทศครับคำต่อไปครับ Di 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 คำนี้มีความหมายว่าที่ครับเป็นคำบุพบทระบุถึงสถานที่ครับ จากคำศัพท์ที่ผ่านมานะครับเราลองไปติดตามชมละครกันดูนะครับว่าละครวันนี้เราจะสนทนาในประโยคว่าอย่างไรติดตามชมครับ
Selamat pagi Tommy, saya ada pertanyaan.
Selamat pagi, Gif. Pertanyaan apa?
Saya mau tanya, apa itu ASEAN? Apakah Anda tahu?
Oh ya, saya tahu. ASEAN adalah Perhimpunan Bangsa-Bangsa Asia Tenggara atau Perbara. ASEAN beranggotakan 10 negara di Asia Tenggara.
เป็นไงครับ จากละครที่ผ่านไป คุณผู้ชมสามารถฝึกฝนได้จากละครนะครับ แต่ถ้าหากยังชมตอนนี้และฝึกฝนยังไม่ทัน สามารถชมย้อนหลังได้นะครับ ทางเว็บไซต์ของเรานะครับที่ www.etvthai.tv ครับ และคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราเป็นประจำนะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับสำหรับวันนี้เวลาของผมก็คงหมดด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับ เราคงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ